สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC มาฮอดโดมแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย ช้างใหญ่พี่น้อง ช้าง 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 ช้างใหญ่ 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 งาม งาม โอ้ย ปูน ลืมใส่แว่นตาลงมาไว้เหลื่อมตาแล้ว
ช้าง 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 ช้างครับ ช้าง อ๋อ เอิ้นพระเอกช้างนะ ช้าง ช้างเอ้ย ช้าง เออ ช้าง อ๋อ ช้างอยู่พุ่นบ่ เอา เอิ้นช้างเด้ เขาบ่ได้เอิ้นช้างนี่
เอาบ่ ช้างเจ้า
ช้าง โอ้ ตอนไอ้ป๋าครับ ตอน
งาม งาม งาม
ตอนครับเป็นไงครับ
อะไรก่อน มื้อนี้เป็นมื้อบวงสรวงครับพี่น้องครับ บวงสรวงหนังคายอ้อ นี่มื้อบวงสรวงหนังคายอ้อ สวัสดีครับ บวงสรวงหนังคายอ้อ โอ้ รถแห่สองคันนี่ เรื่องการใส่หลาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะเอาไป
มื้อนี้คาดว่าคนสิหลายพี่น้อง เฮ้ยเอารถออกบ่ได้ โอ้ยเนี่ยพี่น้อง หนังเรื่องคายอ้อพี่น้องเนี่ย คายอ้อคายอ้อ ชุดรับเสื้อติฮะ ต้องรับเสื้อติ
ทีมงานไม่ได้
ฮะ ทีมงานบ่ได้ติเลย ได้แต่ทีมอื่นติ
และจังว่าเปิดผ้ากลาง
<laughs> โอ้ย
มันอกอังทางสิไป
อืมๆๆ
จี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้นอนบ่ค่ะ
หึ
ได้นอนบ่
นอนนำรถมา <laughs> หน่อยหนึ่ง เป็น ว่าแม่นฮอดงานแล้วกำลังสิขนของขนเต็นท์ลง เป็นเกียอยู่ไสน้อบัดนี้เนาะ โอ้ย <laughs> ครับ
ได้นอนยัง
นอนมากับรถครับ
เอ้ย
<laughs> ลุงมา
เอา
ได้พ่อนอนพอชั่วโมงอยู่บ่
ลูกสาวมาตอนไหน
ลูกสาวบ่
น้องหักแพงบอกซุ่มนั่น
เฮ้ย มันเข้ามาก่อนแล้วบ่ครับ
มาบอก ฮะ
มันเข้ามาก่อนแล้วบ่
เจ้ เออ
มันมาแต่ในคืนมามาก่อนแล้วมาก่อนแล้ว
อืม
เข้ามาก่อนแล้ว แต่ว่าบ่รู้จักว่าอยู่ไส
มื้อนี้มีงานบ่
มื้อนี้บ่มีครับ มื้อนี้บ่มีบ่มี
พัก
พักมื้อหนึ่ง มีมื้ออื่นพู้นล่ะ
ครับ
อำเภอหนองหาน
ฮะ
อำเภอหนองหานมื้ออื่น
หนองหาน
ครับ
อุดร
แม่นๆคนกำลังทยอยมาหลาย
ครับ
ทยอยมา ครับเมื่อกี้นี่ ได้ยินแต่เสียงถนนว่าอ้าวลงเด้อขนของลงว่ามันเป็นงาน ว่ามันไปฮอดงานลำ <laughs> มันเป็นบ้านเนาะนะ โอ้ เอาใส่ตัวนี้คือเฮือน เอาเห็นบอดบ่นี่
ฮะ
เห็นบอดไป
เป็นหยัง
สิเอากุญแจสิเอารถออก
กุญแจอยู่นำไผ
นำบอดฝากมาเมื่อคืน
เอาแล้วคือบ่เลือก
จักแหละ
บ่เราอยู่ในบ้านเนาะ
พอรถ สวัสดีครับสวัสดีครับ อันพอรถจอด เรื่องสายเป็นโค้งที่เจ้าว่า
สวยแล้ว เหลือว่าหลาย
เลขเขาส่งมานี่ยังเบิ่งบ่ทันได้อยู่ ค่าสิบ มื้อนี้เป็นมื้อเป็นงานบวงสรวงครับพี่น้องบวงสรวงหนังบวงสรวงหนังคายอ้อคายอ้อ มื้อนี้เป็นมื้อว่าง มันเป็นรถนี่ อ๋อโอเคครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พอไม่ได้คลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์และผล Official ครับ